ขี่ตรงไหนคะ
นั่งน้ำลูกนี่สิไปหยังเข้าขับยาก
นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่นะอาร์ทขับดีๆนะ
ไปแบตเหมือนอยู่กลางทางเดี๋ยวบ่ได้อยู่สวยด้วยจ้ะ เอาบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
นี่ เฮ้ย เฮ้ย
อันใดใช่ไปแต่สื่อไปบ้านขอนแก่นเฮาอยู่เด้อ
เฮ้ยมันมีเสียงไหม เสียงแค่นี้ติ
สักหมื่นกว่า30,000
30,000
คันจะบ่ซื้ออันมอเตอร์ไซค์อันนั้นซื้อหมู่นี้ล่ะไปบ้าน
มันก็กันฝนได้เนาะจะว่าว่าเป็นบ่ล่ะ
แต่ว่าข่อยขี่บ่ได้ดอกข่อยเป็นคนใจร้อนมันบ่ทันใจข่อย
มันฝนตก
ทำใจเร็วเลย
ไม่เรื่องเบิ่งเนี่ยเพียงคือจังหลอดสิเลียนออกจากกัน
ทุกคนขันแน่นบ่นี่
เนี่ยนะ เฮ้ยนาผู้ใดบ้าง
<laughs>
อุ้ยลูกข่อยแหม่
ผมแบง
เออเอาบ๊ายบาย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  บ๊ายบาย
เพราะไหนเขาออกเส้นไหนเส้นคางหรือเส้นหน้า
นี่นะ
จักมือแบตหมดหรือว่ามันมีขีดบอกอยู่
ขอบคุณครับ
มันขี่ได้ประมาณ50 กิโล
เตี้ย
ใช่
รถซ้ายนะรถขวานะ โอ้5 คนจริงๆด้วย แต่ไม่มีหมวกกันน็อกใส่ใช่ไหม ขาม้าข่อยขับเด้อ
ได้
ยิ้มใช่กับว่ายิ้มเนาะโอ้คนกรุงเทพนี่ไหม <laughs> นั่นล่ะ นั่นล่ะยิ้มใส่อยู่
นี่ยัง
นิ่งนิ่ง ตอนนี้หนูออกมาหน้าบ้านนะคะ ออกมาถนน มันจะมีเซเว่นอยู่ ได้ออกเลาะแล้วดีใจหลาย นี่ ทางนี้นะคะ นี่
มึงเนี่ยจากจกเลย
<laughs> รถสามล้อตุ๊กตุ๊กกันแล้วนั่นไหม เออสามล้อนุ่น สามล้อ สามล้อเอ้ย น้องเพชรมาไหม
มาค่ะ
<laughs> ขอเสียงหน่อย
ฮิว
น้องเพชรจ๋า ขอเสียงหน่อย
ลุงถือเงินมาแค่200ถ้าหนูจะกินอะไรเยอะนะเพราะว่ามันโอนจ่ายไม่ได้นะเซเว่น
<laughs> ค่ะ
หนูจะกินอะไรเยอะนะคะ
แรงพิเศษ500,000พร้อมโอน
เข้าใจไหมคะ ใจ
ห้องนึงสินี่500,000เนี่ย สามห้องข้างล่าง
รถสูงสุดสะดอก
บอก เฮ้ยมึงตอนเขามาเพิ่นกันมันเร็วเนาะเฮ็ดเร็วเนาะมึงได้แล้วหรอ บ้านไหม แสงจันทร์ใช้
มองฟ้าน้ำตาซึม
เออมาเด็ดเซเว่น จำได้เหรอลูก แสงจันทร์ใช้ส่องสะท้อนให้น้องได้ทำให้
ผู้บ่าวเมืองน้องคายเอาก็แนมหนาลุงสันมันบ่มวนบ่
อ้ายจึงลืมน้องได้
ไอ้
คือรถของเล่นเนาะ มีไฟเลี้ยวบ่
นี่นะ เฮ้ย
มีหอดไฟเลี้ยว อัด
ไปจังใดมาจังใดเนาะบัดนี้เนาะโอ้ยโอ้ย
แท็กซี่แล้วเลย
หาแล้วใช้เซลฟี่มาแน่ เดี๋ยวเอากล่องตัวนี้
เฮาไล่สดเข้าไปในเซเว่นได้บ่นี่
ได้ อ่ะมองกล้องมองกล้องนะกล้อง
เฮ้ มองกล้องมองกล้องโน่นโน่นโน่น
หนึ่งสองโน่นโน่นโน่นดูอาร์ตทำอะไร เจ้าลงบ่บ่ลงก็เอาหลาน
บ่ลง
จะเอาลงเถาบ่มีเงินมาหลาย
จะไปซื้อไป จะไปซื้อ
บ่แต่รู้ตัวลูก
มึงข่อยบ่ลงแน่มึงข่อยบ่ลงเจ้าป้าไปซื้อเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
ดีค่ะจ้าก่อน
สวัสดีค่ะ
จ้ายังจ้า
เพื่อนจ้าเพื่อนจ้าเพื่อน
วันนี้มารถใหม่
มารถใหม่ หนูนั่งตรงนี้อะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ว้าว
บายบาย บายบายก่อน บายบายก่อน
บ๊ายบายหรือยัง
บายบายป้าก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเลย บ๊ายบายหรือยัง ไม่ได้แชร์รองเท้าเลยค่ะ
หนูไม่ได้ใส่รองเท้าหนูเลยไม่ได้ลง หนูไม่เอารองเท้ามา เย็นตาโฟ ฮะ โอ้เครื่องบินอีกแล้วเหรอเครื่องบินอาจ
ไหน
กระไดอยู่เทิงฟ้าพุ่นอะ เครื่องบิน เครื่องบินบิน เครื่องบิน เครื่องบิน ตาตา ตาตา โอ้ก็แค่ เครื่องบิน จ้า จ้า จ้า
เอ๊ะ ลินอยู่ไหน
เอา น้ำสไปซ์ขวดนึง อ๋อมาซื้อน้ำสไปซ์เนี่ยนะ
ข้างหลังเลย
เอาตะกร้าหลัง
เอายับไปให้ลูกนางน้ำแบบบัดนี้
ซื้อกล้องไว้ก่อน
นี่เลย
เออนั่งตรงนี้ก็ได้
ให้น้องเพชรนั่งนี่
เพชรนั่งตรงนี้ได้
ผู้ใหญ่มันขับไปได้ พร้อมหรือยัง
พร้อ
มาหนูมานั่งกับลุง
ม
โอเค bye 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 ก่อน bye bye นู่น
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
อะไรใช่เกียร์ถอยมันอยู่หม่องไหน
ไหน
นี่ยกมือ
โออาโอ
โออาโอ้ยดีก็เดินหน้า เอออยู่ใกล้ๆกัน ไม่ถอยครับมา
บอข่อยบ่มั่นใจจะจุกข่อยไปชี้น้ำเจ้าเจ้าจังครับผู้เดียวเจ้า
<laughs> ข่อยร้องก้อนมันบ่
นี่มือรุ่นสิออกมากินอาหารร้านนี้
ใช่
นี่อาหารเวียดนาม ของโปรดเลยนะนี่
เอา คืออะไรอ่ะ คือลาบไก่ อะไรอย่างนี้วะ
เวียดนามสิมาลาบไก่อย่างแม่โอ้ยกล้วยจงกล้วยจับตุ่มซุงตุ่มสินเป็นสันตัว
<laughs> บอก
อาหารเวียดนามไม่ใช่แต่กล้วยจับ โอ้อันนี้ยังก่อนลาบไก่มัน
อ่า
อ๋อนี่ไงนี่ไงคลินิกใช่ไหมนี่
คลินิกฟัน
ทันตกรรมอันนี้โอ้ยเสียมาฉีดโอ้อันนี้ทำตามันมีร้านเสริมสวยอยู่ไหนก็อยากมาทำเล็บนะ
สำนักงานขาย ไหน
ไหนนี่สปาทำเล็บเนี่ย
เหรอ
เออ
เอามีทางเข้าหมู่บ้านด้วยบอกนี่เด็ ตู้ยามสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไงแล้วได้อะไรสีเนี่ยนี่ก็
อ๋อร้านซักอบรีดนี่ทำไมมันไม่ซักร้านนี้นี่
นี่เด็ ซักอบรีดไหม
โอ้ยบินปะนะโอ้ยลูกข่อยบินปะนะเออบิน
โอ้ เครื่องบิน เครื่องบิน
บาย
บายบาย
ใจตรงนี้ทำสวยเนาะ
สวยสวย
มีเงินอยู่ 30,000เนี่ยจะได้สิซื้อได้
สวย ได้
แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่น้ำพญานั่น4 ใบ มันถือก็ได้จักบาทมา28 ล้าน พญานังขายอยู่ตั้งนานนะ
ว่าหันอะ
สิให้เล่าล้านหนึ่งบอกเรากัน28 ล้าน
คือว่าออกมา200คือซื้อหลาย
ซื้อตั้งโอมากกว่า
โอ้ก่อน อ๋อ
200
เอาเส้นนี้มันไก่มาได้ตีนี่ ที่ เฮ้ยแม่ก็บ่กล้าเรียนแล้วแม่ก็เรียนแต่เส้นพุ่นแล้วเนาะ
ผู้ใดน่ะผู้ใดน่ะเบิ้ง
ไปไหมไปอยู่ในรถไปในรถ
ผู้ใดในกระจกผู้ใด
ว้าบ๊ายบายแน่บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ในกระจกผู้ใดในกระจกเลย
ย นั่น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 กระจกกัน
นั่นนั่น
<laughs> เห็นเจ้าของแล้ว เอานี่มันยังนี่กาแฟตัวนี้เปิดบริการแล้ว
เฮาขี่ฮอดวันนี้อาจจะใช่
หอดไหน
ฮอดกินซ่า
บ่หอด
หมายถึงว่าคันชาติเต็มๆไหม
หอดอยู่
แต่ว่าคันถนนคือจังสีมันก็เป็นตะไปอยู่เนาะหมายถึงว่ามันบ่แม่นถนนใหญ่จังสีมันก็เป็นตะขี่ไปอยู่
เออ
หยุด
เอาพี่น้องบ่ไปใส่มาใส่ที่ยังเหลืออยู่ 3,000 คนคือเก่า
เพิ่นมักข่อยเนาะ
จักแม่นเพิ่นเบิ่งหลานหรือเบิ่งยายมัน
เพิ่นมักข่อยนะนั่นน่ะนี่มักข่อยเนาะเนาะ
ไปเที่ยวเซเว่นค่ะ
อันทางมันระดับตามระดับบางสิ่งเขาเห็นไหม
ไปซื้อน้ำสไปมาหมาข้าว
นั่นเห็นบ่นั่น
ค่ะ
จับมือเดียวเลย มันนั่นคอมันไว้
เต้
ข้อมันงอกแงกมันบ่ คือจังมันเอียงทางข่อยคือถนนมันเอียง
มัน บ่
บอกละ ชีวิตหนัก
นี่บ่ละหมู่เจ้าสองคนพุ่นเม
เออ คือถอกัน
ถนนมันเอียงลงมาพี่
ดีดีนะห้องในทางเขาหมู่บ้านพี่น้อง
อุ้ยบ๊ายบายแม่จะเบิ่งบ๊ายบายเพิ่น
เออ บ๊ายบาย
เอาไปบายหรือยังบายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบายกับมึงงามงามบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายกัน
บายบายเร็ว
บ๊ายบาย สวัสดีจ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าจ้าจ้าสองมือปะลูก
จ้า เออ บ๊ายบาย
อุ้ยบิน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 ผุนบินเห็นบ่บิน
เอาเลย
เอาสื่อไปไว้ขอนแก่นกับ15 ล้านที่จังซี่
เพิ่นเบิ่งหลาน ลุงเวียดเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งหลานอยู่เนาะเพิ่นบ่ได้เบิ่งเฮาดอก พุ่นพุ่น
โอ้ยกบ
อุ้ยตายตายก้มหักหลายแม่
เออโอ้ยเห็นกลมกับกลมน้ำกัน
นี่ก็ก้มหักหลายโอ้ยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำกัน อ๋อห้างแท้เป็นเขาใจเดียวกันคือหยัง
มันกับมาน้ำกันเนาะ
แม่น ข้อยก็หัวตะฮู้ว่าแฝดเป็นจังซี่บ่ได้แท้เขาบ่ได้เบิ่งเลยห้างแท้เขาเฮ็ดอันเดียวกันเลย เอ้า รถใคร6486ขอบคุณดาว420ดวงนะคะถึงแล้วนะคะทางเข้าหมู่บ้าน
จ้า
The Plants The Plants The Plants Welcome หมู่บ้านน้องแฝดนะคะ ขอบคุณครับ
งามก็สิว่ามันลูกค้ามาเบิ่งบ้านเนาะยังขี่รถกอบ นี่นะถ้าได้หลังมูนี่คือจะบ่อึดหม่องเล่นเนาะเฮาเนาะ
นี่บ้านพี่ซันพี่ซันเอานั้นให้นะ นั่นรถมอเตอร์ไซค์คันแดงๆนะ บ้านพี่ซัน
พี่แม่มาครับพี่แม่มาครับ
มาแม่ขับเอง แม่จะขับเอง
เปิดเบอร์ควายแล้ว
หอดแล้วบ่ได้บ่ทันได้ฮอด
ไปอีกไปอีก ไป
เอา
มาบ่ได้
เบรกอยู่ตีน
โอ้นี่ นี่นี่นี่
เออตีนกับเบรก คันเหยียบไว้มันบ่ไปเด้ ต้องบิดไปเลย
หลานเป็นเนื้อมือเอาหลานเนี่ย
ไม่ได้สนนะคะ แต่ดีๆนะลูกนะเขาเก่งอยู่แล้วเขาขับยายพาขับซาเล้งอยู่
โอ้ตาย
ไม่เป็นไรนะโอเคนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสะดุดมันเป็นหยังมือไปถึงหยังบูบังหันนี่พี่น้อง
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเค แล้วมาตลาดนะคะ มึงไปตลาดไปซื้ออะไรมา
ซื้อสไป สไป
ไป กับข้าวใช่ไหม อร่อยไหม โอ้หนูจะกินไหม
หนูจะขึ้นเวทีไหมคะคืนนี้ ขึ้นไหมคะ
เวที ขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้น
อันนี้ไปไหม
หนูจะเต้นไหมคะคืนนี้เต้น
ลันลันลา
เต้นแบบไหนคะ
ลันลันลาลาลา
เออ เต้นแบบนี้เหรอคะเออเต้นแบบนี้เหรอคะคืนนี้น่าเห็นว่าฝ่าวเข่ากลุ่มนะพี่น้อง
ท่าเต้นไหม
ลันลันลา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 ลันลันลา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  ลันลาลาลา
ไม่เจอกันนะครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่อยู่มาทำงานอยู่ทางกทมในปริมณฑลนะครับ นี่อยู่ที่ทางกิน
เคยเห็นเราอยู่ไซอยู่ไซครับ
พี่กบอ่ะ
เออซุมมาบิวอินบ้านอยู่ขอนแก่นไหม
เราอยู่บ้านเราใช่ไหม
ไม่อยู่แกอยู่นี่แหละแต่แกไปทำบ้านอยู่ขอนแก่นบ้านหลังใหญ่ไง
อ๋อนั่นแหละก็คือเห็นใส่เสื้อนี่แหละ
ขี่ขึ้นไปเลยนะ
เบรกไม่เบรกก็แล้วแต่เนาะ
เบรกไม่เบรกก็ตามประตู มันเงี้ยๆนะไปเลยนะ
เบรกดีนะ ไปแล้วนะ
เบรกจ้าเบรก เบรกจ้าเพราะอะไรจ้า
แล้วดับตรงไหนคะ
ปิดกุญแจเลย เบรกมือ
ทางนี้เบรกนะ
อะไรอย่างกู
เบรก ก็เบรก
เบรกเจอกัน
ถามมาแล้วอย่างเบรก จะลงไหมลูก ลง โอ้มา
เราจะไปไหนไปตลาดเหรอ ไปซื้ออะไร
ไปซื้ออะไรลูก
ปลาทู
ไปซื้ออะไร
ซื้อทู
บอกก่อน
ปลาทู
ไปซื้อกับข้าว
ซื้อกับข้าว เอาไข่ไหม ไก่ไหม
หนูเอาไข่ด้วยไหมลูก เอาไข่
เอี่ยงก่อนมือนั้นมีอย่างเนี่ยไข่กับเอี่ยงก่อน
ปลาทู ปลาทูแล้วอะไรอีกลูก ปลาทูแล้วอะไรอีกซื้อนมไหม ซื้อแพมเพิร์สไหม พูดน่ะ
เสียเป็นพ่อม
นี่ฉลาดคืออย่างลูก พอได้ไหมโอ้ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมลูก ได้ไปเข้าบ้านกันเถอะ เข้าบ้านกันนะอาร์ต โอ้ยเข้าบ้านกันเร็ว ดิงดิงดิงไปซ้อมเต้นกันไปซ้อม